ชายกำยำใบหน้าขึงขังทราบชื่อคืออิทธิเดชหรือพรสวรรค์หรือเก่งโพมีอายุ 40 ปี ถูกควบคุมตัวมาแถลงผลจับกุมพร้อมของกลางเป็นเงินสดไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท และอาวุธปืนขนาด.38 พร้อมกระสุน รวมทั้งรถเก๋งยานพาหนะที่ใช้ก่อเหตุ หากย้อนกลับไปวันที่ 6 เมษายนกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพชายควงปืนชิงทรัพย์เงินสดจากรถขนเงินบริษัทแซมโก้ใกล้ธนาคารไทยพาณิชย์เยื้องห้างบิ๊กซีสาขาพัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตำรวจใช้เวลาแกะรอยเกือบ1 เดือนเต็มจนกระทั่งพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายอิทธิเดชซึ่งมีหมายจับคดีอาชญากรรมที่ยังอยู่ในอายุความไม่ต่ำกว่า 5 หมายจับคดีชิงทรัพย์สินยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องเช่นกลางดึกวันที่ 1 พฤษภาคมต่อเนื่องวันที่ 2 พฤษภาคม 2559 เกิดเหตุคนร้ายใช้อุปกรณ์เครื่องตัดหัวแก๊สโจรกรรมตู้ ATM ธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่ติดตั้งอยู่หน้าบริษัทสินเชื่อเงินติดล้อสาขาปากซอยถนนกิ่งแก้ว 22/1 อำเภอบางพลีในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการภายในตู้มีเงินสดไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทและคนร้ายลงมือก่อเหตุเพียงลำพังซึ่งล่าสุดตำรวจใกล้ได้ตัวผู้ก่อเหตุเช่นเดียวกันกับคดีคนร้ายบุกเข้าไปโจรกรรมตู้เซฟธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยชะอำจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม คนร้ายลงมือเพียงคนเดียวและรู้เส้นทางเข้าออกภายในซึ่งแนวทางสืบสวนยังเชื่อว่าคนร้ายใช้ยุทธวิธีเจาะฝ้าเพดานจากชั้น 3 ก่อนใช้เชือกโรยตัวลงไปด้านล่างคล้ายปฏิบัติการของอีธานฮันต์พระเอกในภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible หากไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ดูจะพบว่าอาชญากรรมทรัพย์สินคนร้ายเลือกใช้วิธีปฏิบัติการเพียงลำพังมากขึ้นทั้งที่มีความเสี่ยงสูงและอาจยากต่อการได้ทรัพย์สินมีค่าอะไรคือปัจจัยให้คนร้ายตัดสินใจลงมือเพียงคนเดียวมากกว่าจะมาเป็นทีมนี่ยังคงเป็นคำถามตามหลักอาชญาวิทยาระบุว่าสาเหตุของปัญหาอาชญากรรมประกอบไปด้วย 1 เกิดจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมและการเพิ่มขึ้นของประชากรที่มีผู้อับจนหนทางซึ่งเข้าใจว่าอาชญากรรมสามารถสร้างความร่ำรวยได้ในระยะเวลาสั้น 2 คือสภาพครอบครัวผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่มักจะมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์หันไปคบเพื่อนหรือผูกมิตรกับบุคคลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม 3 คือฐานะทางเศรษฐกิจผู้ที่ประกอบอาชญากรรมมักจะมาจากคนที่มีฐานะยากจนมีสภาพจิตใจไม่ปกติต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด 4 คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนื่องจากเมืองไทยได้รับอิทธิพลของอารยธรรมตะวันตกเช่นการนิยมวัตถุรสนิยมทางเพศและการแต่งกาย 5 คือปัญหาการว่างงานทำให้เกิดความดิ้นรนและ 6 ความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมเนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุมีผลมากกว่าคุณค่าทางวัฒนธรรมขาดการศึกษาและอบรมจิตใจที่ดีงามขณะที่สภาพของปัญหาอาชญากรรมในสังคมไทยมีการระบุไว้ว่า 1 ในสังคมกรุงเทพเป็นแหล่งศูนย์รวมของความเจริญก้าวหน้าด้านวัตถุการแข่งแย่งทำมาหากินก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ง่าย 2 คืออาชญากรรมในกรุงเทพมักจะเอาแบบอย่างจากสื่อมวลชนต่างๆเช่นข่าวภาพยนตร์ละครทีวี 3 คือสถานเริงรมย์และแหล่งอบายมุขกระตุ้นให้เกิดอาชญากรรม 4. การใช้ชีวิตในสังคมแออัดของชาวชนบทที่อพยพเข้ามาทำงานในกรุงเทพทำให้เกิดปัญหาด้านคุณภาพทางสังคมและการศึกษา และ 5. ข้อดีของการคมนาคมที่สะดวกทำให้เมื่ออาชญากรทำผิดแล้วมักจะหลบหนีและยากแก่การจับกุมตัวมาลงโทษจากปัจจัยต่างๆก็พอสรุปได้ว่าแรงกระตุ้นจากความบีบคั้นในสังคมและผลจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นสิ่งผลักดันให้เหล่าอาชญากรรมหันหลังจากสังคมมาลงมือทำในสิ่งผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญเมื่อเกิดเหตุอาชญากรรมไม่ใช่การจับกุมหากแต่เป็นการป้องกันเหตุอาชญากรรมซึ่งมีความสำคัญมากกว่าเพราะความสูญเสียหลังเกิดปัญหาต่างๆขึ้นไม่มีโอกาสที่จะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมทีมข่าวจริง Spring News รายงาน
เดี๋ยวช่วงนี้พักสัก